ครับ วันนี้ผมยังไรครับรีวิวครับ มารีวิวรถร้อยสามสิบครับตัวแรกครับ นี่ครับ เปลี่ยนน็อตหูแหนบเรียบร้อยครับ สิ่งครับ สิ่งนะครับน็อตขาดครับ เป็นพีอาร์ร้อยสามสิบครับเนี่ยตัวแรกครับ นี่ครับรีวิวยันมาตัวแรกอีกครับ เบิ้งครับยันมาตัวแรกครับ เบิ้ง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  เบิ้งครับเบาได้เบาครับเบากลางขาดอีกตัว เรียบร้อย เป็นไหน จือวะ นี่ครับรีวิว ก็มาสู่ร้อยยี่สิบอีก นี่ครับเบาได้เบาครับ นี่ครับ แขนแตกตัว ยังไงครับตัวแก
กี่วะเนี่ย
หมุนครับอีกไปนึงครับพูนปั๊มน้ำแตกอีกครับ นี่ครับ ปั๊มน้ำอีก ก็มาสู่ตัวแรกครับนั่นบักครับ เบิ้งนั่น เบาได้เบาที่เอ้ย จือบ่บ้านี้